สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมนะไอหยอดนะก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับคนดูของผมคนเดิมอีกแล้ว <laughs> คนนี้เป็นขาประจำเลยมันขาดอีก2คนนะทุกคนนะใครที่อยากเล่นก็สามารถทิ้ง UID ได้นะเดี๋ยวผมจะแอดไปครับหากใครที่อยากมีวาสนากับผมนะก็คือแต้มลบไปด้วยกันก็ <laughs> ทิ้งมาได้ฮะแล้วเราแต้มจะลบไปด้วยกัน ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะได้ด่านเนเทล่าครับทุกคนแผนที่ผมว่าด่านนี้ใกล้มากยิงคนมันแน่งานนี้ เดี๋ยวผมขอปรับเสียงก่อนนะทำไมเสียงน้องเขาเบาจังเลยผมว่าผมปรับเสียงพูดจนใกล้จะสุดแล้วนะ เดี๋ยวผมปรับเสียงแจ้งเตือนให้มันเบาลงนิดหนึ่งก็ได้นะ
ไปตรงนั้น
<laughs> มาก็ลงเมืองเดิมฮะเมืองขาประจำผมเลยบ่อโคลนครับ ไม่รู้ว่าบ่อโคลนเป็นขาประจำของใครหลายๆคนหรือเปล่า แต่บ่อโคลนนี่ผมลงบ่อยมากฮะแทบจะลงทุกตา <laughs> ตาไหนฟุกวงฟ้าอยู่บ่อโคลนเลยนะโคตรเดือดบอกกันตรง ก็วันนี้ผมจะมาเล่นปืน XM8 ครับทุกคนก็ XM8 ล่าสุดมีการปรับให้มัน damage เบาลง 5% นะไม่รู้ว่ามันจะเก่งขึ้นหรือว่ากากลงผมว่าน่าจะกากลงนะ <laughs> แต่ผมมีลั่น2นะทุกคน ก็น่าจะทดแทนกันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดู วิมันกับสีฟ้ามาแต่ไกลโอ้โหเจอปืน XM8 เลยฝามาแต่ไกลอุ้ย
ได้ปืนแล้ว
<laughs> skin สีแดงด้วยโคตรเข้ากับชุดนี้เลย skin นี้โพถ้าผมจะไม่ผิดผมไปสุ่มมาหมดไปประมาณกี่ร้อยแล้ววะเนี่ยประมาณ 700-800 ป่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> น่าจะไม่ขึ้นไม่ลง แต่บอกคนไม่มีคนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาคนยิงกันดีกว่า ผ่านมา2เมืองแล้วกว่าจะเจอคนครับ ทำไมรอบนี้มันแปลกๆหาคนยากมากเลยอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วิ่งเบอร์2เข้าแล้วว่ะ เบอร์2เอาเรื่องจัด <laughs> เรียบร้อย ดาว นี่ไง นัดเดียวล่วง เอาดาวเอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ตัวเมื่อกี้มันดาวมันเอาโซเนียมา มันจุก มึงจุกมึงโดนซอควงนะเฮ้ยซองควงยิงไส้แตก ปังปังไม่ติด <laughs> ติดไอ้บอ ปังปังเต็มเต็มฮะ มาดิไปแล้ว1คิวครับ ตอนนี้ผมได้มาแล้ว1คิว โอ้โหกล่องศพแถวนี้มันเยอะมากเลยน่าจะตี้นี้หรือเปล่า <laughs> เพื่อนเรานี่หว่ากล่องศพเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะลืมไป <laughs> กล่องศพเมื่อกี้ของเพื่อนเรานี่หว่า
Double kill.
ฮะ อ๋อเมื่อกี้ผมยิงตัว1ดาวไปก่อนหน้านั้นลืมไปก็ว่าอยู่ทำไมจู่ๆมีคน score kill เพิ่มขึ้นอีก1คน ตอนนี้ผมก็ได้เข็มฉีดยาติดมือมา1อันครับ หวังว่าคงได้ใช้นะ โอ้เรามาดูความเถื่อนของเพื่อนกัน <laughs> แม่งโคตรเถื่อนเอารถมาจอดบนนี้ยิงทิ้งด้วย มีผู้เล่นหลายรูปแบบจริงฮะ เถื่อนเกิน <laughs> ยิงรถทิ้งแบบนี้ มันจะเถื่อนเกินไปละ เดี๋ยวผมว่าเราไปสนามมวยดีกว่าครับ สนามมวยน่าจะมีตัวแน่นอน ถ้าสนามมวยไม่มีตัวก็เมืองข้างหน้าอีกอะมันชื่อเมืองอะไรวะที่มันคนเขาลงกันเยอะๆมาอันดับแรกเราไปสนามมวยก่อนดีกว่าเราเรียกเพื่อนแล้วนะหวังว่าเพื่อนเขาจะตามหลังเรามา สนามมวยผมว่าไม่น่าพลาดยังไงก็มีตัว
ที่นี่มีสลิง
ทำไมมันเงียบจังเลยอ่ะ โอ้โหไม่มีคนจริงด้วย เหรียญยังไม่มีใครเก็บเลยครับนี่มันไปลงที่ไหนกันหมดวะเนี่ย ถ้าสนามมวยไม่มีเมืองข้างหน้าผมยังไงก็ต้องมีฮะ นี่ไงเมืองข้างหน้าเนี่ยผมว่ายังไงต้องมี เมืองนี่ขาประจำของใครหลายๆคนเลยสมัครสายเดือดนะ อูวงบีบไปทางนั้นพอดีซับเบย์ปะ
พบศัตรูแล้ว
น่าจะเป็นเมืองซับเบย์เมืองน่าจะมีตัวครับ
Airdrop อัพที่ตัวอยู่
อ๋อน้องเขาบอกว่ามีคนอยู่ใน airdrop อ่ะ มีคนเหยียบ airdrop อยู่เหรอ
ขอของหน่อย
ทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นวะ อ๋ออยู่นู่น อยู่ใต้ยานอวกาศเลยจรวดอะ วิ่งละ
พบศัตรูแล้ว
มาให้เพื่อนโอ้ยเดี๋ยวระวังระวังนะเพื่อนหัวหายนะ <laughs> หัวหายนะยืนนานเกินไม่ได้นะหัวหาย
พบศัตรูแล้ว
ตัวไอ้ดอกผมว่าน่าจะวิ่งไปแล้วครับ ผมมาให้เพื่อนละอ้อผมจะเข้าฝั่งนี้นะ โอ้โหมันยิงกันข้างหน้าครับทุกคน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ดีละผมเป็นที่แจม ยิงสบายใจ มันยิงไกลอยู่นะอู้นู่นเลย อุ้ยเพื่อนโดนว่ะ นี่ไง โอ้โหดาวไปหนึ่งครับเด็กดื้อ <laughs> เด็กดื้อมาคนเดียวเอ้ามาอีกเพื่อนอีกหนึ่งคน สวยดาวไปหนึ่งคนนะเงิน อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว
Triple kill.
<laughs> มันไปซ้ำเด็กดื้อเฉย สวย ดาวไปฮะตีนี้น่าจะหมดหรือเปล่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเคหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเราชุบเพื่อนดีกว่าฮะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เบอร์สองมันดาว <laughs> เบอร์สองดาวบ่อยมากเลยอะตามเมื่อกี้ก็รอบนึง
ขอบคุณนะ
อุ้ย มีคนอยู่บนไหนวะ บนสะพานปะ ที่บนสะพานจริงด้วยมันยิงมาเกือบแตกแล้วน่ะ ผมขอเอาคืนก่อนนะ
ขอของหน่อย
โอ้โหหัวแตกไปดิมึงอะ <laughs> มึงยิงผิดที่แล้ว เดี๋ยวเราเปิดประตูวาร์ปดีกว่าครับ ประตูวาร์ปประตูวาร์ปประตูวาร์ปเปิดไม่ได้วะเปิดด้านล่างนี่ก็ได้วะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
<laughs> คือน้ำบนไม่ได้วะ อุ้ยมือลั่น กดเทศยะเฉยเลย ตุ๋ยหลังมันดีกว่าฮะ มันจะยิงเบอร์3อยู่ โอ้โหยิงไม่โดน เข้าหัว1เม็ด เข้าหัว1เม็ด ชาร์จด้วย2ควงแบบตึงๆ ปังปังดาว1ครับ เอ้าเซนิสึจะไปไหน <laughs> เซนิสึจะไปไหน ปังปัง <laughs> สวยฮะ ได้มา7ตัวแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูข้างหน้ามีเต็มไปหมดเลย โอ้โหตอนไม่เจอก็คือไม่เจอเลย ตอนเจอนี่คือแบบเจอเป็นฝูงอะ ในเมืองซับเวย์น่าจะมีโอ้ในเมืองซับเวย์มีตัวอยู่ครับ แต่ผมยังหามันไม่เจออะ AW ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะ น่า AWM อะตรงนั้นอะ นี่ไง อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน AWM จริงด้วย อ่ะเอายิงดิยิงดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหนี ไอ้บ้ามันหนีไปได้ <laughs> โอ้ยิงมันไม่ตายไปนู่นละ เดี๋ยวผมตามตูดมันไปดีไหม นี่ไม่เดี๋ยวผมว่าผมดีดเข้าวงดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ดีกว่า อุ๊ย ติดโอเคไม่ให้ผมไปก็ได้นะไม่ไปก็ได้วะ อุ้ย เพื่อนโดนยิงว่ะหลายตี้มากเลยอะตรงนั้นอะอู้ดู โอ้นี่เมืองก็ยิงมา
พบศัตรูแล้ว
มันดักเราในเมืองมันดักเราในวงแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อนก็ได้นะเพราะว่าไม่มีใครชุบเบอร์3เลยอะ
ช่วยด้วย
ข้างหน้าเต็มเลยอะ
ไปที่คลังแสง
โอเคเบอร์4ชุบละ อุ้ยไม่โดน ไม่ตายอุ้ยดาว มันเอาโซเนียมานี่วะ สวยฮะมันโกดตายเองเลย เอามียา มียาฮิวยาดีรออะไรวงโคตรแรง ตอนนี้ผมได้มา8คิวแล้วฮะเหลืออีก10ตัว รวมตี้เราด้วยนะ ถ้าไม่รวมตี้เราเหลืออยู่6ตัว อุ้ยมันตายกันหมดแล้วนี่วะ เหลืออยู่8คนอ๋อเบอร์3ตายเหรอเมื่อกี้ไม่มีใครชุบเบอร์ 3เหรอ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไม่มีใครชุบคนดูเฉย <laughs> อุ้ยหลังยิงมาหลังยิงมา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มึงอยู่ไหนวะ หลังไอ้วอเหรอ อุ้ยอยู่กลางถนนเลยวิ่งโล่งๆ หัวแตกหัวแตกฮู้ฮู้นะโมนะโม นะโมอ่ะมึงอ่ะนะโมอ่ะ <laughs> มาเข้าวงดีกว่า เอาไงเบอร์4ไม่ชุบเพื่อนวะไม่มีเหรียญหรอ ไม่เป็นไรผมรวยมากตอนนี้
เยโดพีเด
เอามาฮะชุบเพื่อนเรียบร้อยครับซื้อ บายด้วยอุ๊ยกระสุนผมก็จะหมด ขอซื้อกระสุนติดไม้ติดมือหน่อยครับ โอเคกระสุน152ผมว่าน่าจะได้อยู่ครับ ตอนนี้ตี้เราก็กลับมาเต็มตี้เหมือนเดิม อู้วงบีบไปเป็นสนามมวยอีกแล้วทุกคน โอ้ตรงนี้โล่งมากเลยอ่ะ มีคนแคมป์อยู่ในสนามมวยแน่นอน ดูจะทรงละ นี่ไงในไอวอลยังมีในสนามมวยอ่ะ อุ้ยเบอร์2เข้าแล้วว่ะ <laughs> เบอร์2สายบวก เฮียเบอร์2แม่งโคตรเดือดจริงอุ้ยนั่นไงตัวนึงไม่ทันเอาว่ะเบอร์2เอาแล้วว่ะเก็บไป1แล้วเบอร์2สวยงามโอ้โหเบอร์3เก็บโอ้เบอร์2เก็บไป2อุ้ยสวย จะมาทำร้ายเพื่อนได้ไงล่ะเอ้ยเอาจริงๆเพื่อนเราก็เก่งนะ มา เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนแล้วกันอุ้ยมีคนโดดลงมา
ขอบคุณนะ
มึงแค้นอะไรกันแบบนั้นวะเนี่ย โอ้ตัวเบอร์4โอ้เบอร์4เรานี่ของจริงอะ ตีประจำหลังคา เบอร์3ดาวอะ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยด้านหลังมันก็จะมีนะเมื่อกี้ยิงมาอยู่ เดี๋ยวผมรอชุบเพื่อนก่อนนะ
อยู่ที่ผมพี่มาอยู่ที่ผม
เดี๋ยวเราชุบเบอร์3ก่อนดีกว่าครับ
พี่ดูผม เป็น
โอเคไปเข้าวง อ้าวเบอร์2ดาวไปแล้วอ่ะ
ของหน่อย
<laughs> เบอร์2สายบวก อยู่ไหนวะ มันตึงป้ายตัวนี้ถ้าเก็บเบอร์2ได้ผมว่าน่าจะตึงอยู่นะ อุ้ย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 เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องนี่แน่ใบไปดิมึงอะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ปังปังอุ้ยไม่โดน <laughs> ปังปังอุ้ย <laughs> ยิงไม่โดนเลย ไอ้บ้าเอ้ยเรียบร้อยมาเนี่ยกู เย้เหลือคนดูอ่ะโอ้คนดูไม่มีปืนอ๋อเขาเพิ่งลงมานะ สู้ๆเพื่อน <laughs> เป็นกำลังใจให้ ผมไม่น่าห้าวเลย <laughs> โอเคความผิดที่ผมเองนะผมห้าวไปหน่อยน่าจะรอเพื่อนนะเราก็น่าจะปิดได้
ผมก่อน
ก็ตานี้จบไปฮะเราได้ที่2กับปืน XM8 ก็แรงเหมือนกันครับทุกคน